สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดโพสต์ล่าสุด เบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มแตงโม ชาวเน็ตคอมเมนต์เพียบ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปียังอยู่ในใจทุกคนเสมอ สำหรับอดีตนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา หลังเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านแฟนหนุ่มอย่าง เบิร์ดเทคนิค ได้โพสต์ภาพคู่สัตว์เลี้ยงแสนรักของแฟนสาวผ่านอินสตาแกรมทำเอาแฟนๆที่เห็นแล้ว ต่างพานึกถึงและน้ำตาซึมเลยทีเดียว พร้อมทั้งยังเขียนแคปชั่นว่า บ๊วยเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นแมว แบบบ๊วยบ๊วยบ๊วยรักทุกคน ท่ามกลางแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมาก อาทิ ตัวแทนของแม่โมพี่บ๊วย เห็นแบ้วยิ่งคิดถึง แตงโม น้ำตาจะไหลรักบ๊วยนะ คดีแตงโมถึงมือบ้านพระอาทิตย์แล้ว เอาใจช่วยครับ โอ้ยเอ็นดูหน้าน้องงงครับ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ